บางคนถามว่า ใครจะไม่ไปต่อบ้าง ก็มีหลายคน ก็มีหลายคนที่มาปรึกษาบอสมาคุยกับบอส บอสก็ไม่ได้ห้ามว่าใครจะออกไปไหน เพราะว่าทุกคนต้องเติบโตเนาะ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง บางคนก็อาจจะไม่ไหวเพราะว่างานมันเยอะทีงานเรามันรูปแบบงานเรามันยิ่งใหญ่มากขึ้น บางคนก็อาจจะบ่ไหวบางคนก็อาจจะ รู้สึกว่า ไป on tour บ่ไหว ไป on tour บ่ไหวเพราะปีเมื่อกี้มันเหนื่อยมากจริงๆวันละสองงาน
ยังก่อน
ผมก็เลยบอกว่า ใครบ้าง ที่จะไม่ไปต่อในปีนี้ยกมือขึ้น เขาก็ไม่มีใครยกมือขึ้นดิเอาไปทิ้งเลย
มายังก่อน
อืม ไม่มีใครยกมือขึ้น
เย็บใส่เกี่ยวแล้วถือเพียง
แต่พอหลังไมค์มาเขาก็บอกว่า ปรึกษาบอสหน่อย ทำที่บอกกิน
อะไรวะ โอ้หมดแล้ว
มันคือบอกกิน
เบิ้ง
บอสบี้ก็เลยมานั่งไลฟ์สดว่าแต่ว่าจะ เอาไม่บอกกินเรียกเปลี่ยนสู
เบิ้งเมียเอง
เอาไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดเอา ไปเฮ็ดจะผุนมันต้องมาดังเสียงดังบอสไปให้มันดีไกลๆนี่เนี่ยตัวนี้
เอานี่ก็ได้เหนียว
มาเนี่ย ส่วนตัวผมน่ะ ผมพร้อม support ทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ ปีนี้ปีนี้แดนเซอร์หญิงเข้ามาเยอะ แดนเซอร์ชายก็จะมีคน ออกอ่า ปีนี้แดนเซอร์ชายออกหลายคน แต่ที่แน่ มีหนึ่งคนออกแล้ว ไม่รู้จะออก ไม่รู้จะออก ยกเซตไหม อืม อันนี้เป็นความเห็นอันนี้อันนี้ความจริง เพราะว่า บอกเราว่า ปีหน้าเนี่ยไม่ใช่ปีหน้าสิเดือนตุลาเนี่ย งานนั้นมันหลายเจดี งานห้าชั่วโมงก็เยอะแล้วต้องไปบุกป่าฝ่าดง คอนเสิร์ตสองชั่วโมงไม่สบายเอ้ย คอนเสิร์ตวงใหญ่ on tour ห้าชั่วโมง มันจะลำบากแล้วมันจะมี step ในการทำงานเยอะมากขึ้นกว่าสองชั่วโมงที่เราไปแบบร้องเพลงคอนเสิร์ตมันนักร้องอินดี้อ่ะสองชั่วโมงที่เคยไปอ่ะอันนั้นมันจะมันจะมันจะง่ายแต่ว่าความว่าห้าชั่วโมงมันก็จะลำบากหน่อย เออความว่าชั่วโมงแต่สำหรับบอสบิ๊กแบบไปได้อยู่แล้ว ปีนี้นักร้องไม่มีใครออก นักร้องพร้อมสู้ แต่ว่าแดนเซอร์จะมีคน move ในรูปแบบไหนเดี๋ยวรอมาแถลงข่าวอีกทีนึงเพราะว่ายังไม่สรุปชัดเจน อย่างที่ เป็นทางการตอนนี้สรุปเป็น เป็นคนเป็นคนเพราะเขาเขาเขาเข้ามาหาบอสบิ๊กอะทีละคนเขาไม่เขาไม่ได้มาเป็นแก๊ง
มันก็
อืม เขาไม่ได้หาเขาไม่ได้มาหาบอสบิ๊กเป็นกลุ่มมามาเป็นคนเป็นคน สำหรับใครนี่ ใครจะไปจะอยู่พร้อม support ขอแค่ไปลา ขอแค่มาไหว้ อืมแต่ไม่รู้ว่าจะออกกันยังไงนะ ออกแบบไหน ออกแบบไหนก็ ต้องรอติดตามแต่ไม่ได้เล่นตลกไม่ได้คอนเทนต์ บ่ได้เว้า บ่ได้เว้า บ่ได้เว้าแบบว่าเล่นเล่นหัวหัวอันนี้เว้าจริงนะครับ น่าจะไม่เกินสิ้นเดือนจะได้ประกาศว่าใครอยู่ใครไป และปกติหรือเปล่าคะที่เข้าเข้าอย่าง อะไรหมายถึงว่าอะไร โซดาจะบูดแล้วดื่มต่อไป โซดาบูดอีหลี ปีนี้นะครับแดนเซอร์หญิง อ่าถ้าแดนเซอร์ชายเซตนี้ ออก move ออก move ออก move ออกจาก อ่าเซตแดนเซอร์ผมก็จะรับแดนเซอร์ชายเซตใหม่เข้ามา ครับซึ่ง support พวกเขาอยู่แล้วเขาจะทำอะไรผมก็ support อยู่แล้ว อยากไปทำหนึ่งสองสามสี่ผมก็ support แต่ว่า มันมันยังไม่ชัดเจนแต่ว่าบอกบอกก่อนว่าปีนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแดนเซอร์นะ นะครับซึ่งเยอะอยู่ <laughs> เยอะอยู่ หลายเยอะ รอติดตาม เดี๋ยวให้น้องๆเขามาพูดเองว่าเขาจะไปไหน ออกอะไร ออกไปไหน ให้น้องเขาแบบว่า อาร์ตี้แก้วแรกก็เป็นแก้วเหมือนหลัก เพราะน้องมีย่าน้องมีอย่างก็ไม่ไผ่
ใช่หรือไม่
ไม่มันมันเป็นมันเป็น
อ๋อ
ผมเป็นเรื่องปกติเป็นไม้โอ๊ก
ไวแพงก็ยี่แหละจ้ะ
มึงเอาป่ะแก้วก็ไปกู
หึ
เอาอย่างนั้นให้กูอันนี้เอาอันนี้เป็นที่สุดตุยออกก็ซื้อมันไม่ใช่ฝุ่นเป็นไม้โอ๊ก แดนเซอร์ แต่แต่ว่ายังอย่าเพิ่งสรุปอะไรนะ อย่าเพิ่งสรุปอะไรเพราะว่า รอสรุปสิ้นเดือนอีกทีนึง รอสรุปอีกทีนึงอีกทีนึงตอนตอนเนี้ย มีคนมาหาส่วนตัวแล้วหลายคนแล้วว่า จะ bye bye บอกเลยว่าว่าเป็นอย่างเดี๋ยวบอจะพามาอะไรสวยบ่ต้องกังวลเด้อ
กินไวน์แก้วเป็ก
ว่ามันเราอย่างก่อนซุ่นซุ่นไหม
เกียงเสียงสุด
เสียงซุ่นตี
เก่งว่าซิเบิงไหว้น่ะของแพงด้วยนี่
ยิบเป็นแพงอยู่บ่
แพงด้วยนี่
ทีนี้แล้วบอสบิ๊กก็ บอกทุกคนได้ว่าปีนี้นักร้องใครจะออกไหมเพราะปีหน้าบอสบิ๊กซีเรียสจะมาร้องเพลงมาตู่มาติไม่ได้ อืม
ฝุ่น
จะมาร้องเพลงมาตู่มาติไม่ได้
มันเป็นฝุ่น
สรุปก็คือออกแต่ยังไม่รู้โอ้ยน้องพูดมาให้ลุ้น
อืม
ออกมีคนออก
ไม่สู้ตายของ
แต่ว่าให้ลุ้นว่าใครจะออกบ้างออกมากกว่าครึ่ง ครึ่งก็คือแดนเซอร์มีหกน่าจะออกไม่ไม่ไม่น่าจะออกเกินสาม ออกไปใส่กับบอลูต้องรอติดตามแต่ว่าเพิ่นบอกมาแล้ว เพิ่นบอกมาแล้วเพิ่นแจ้งมาแล้ว แต่ไม่อยากให้ดราม่านะไม่อยากให้ดราม่าอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าอะไรหนึ่ง แต่ว่างดแอลอันคุณหมอว่ากินได้แล้ววันนี้ละหน่อย คุณหมอว่าโทรมาแล้วกินเลยว่าสิคุณหมอวางสิ กินเลย กินแก้วเดียวได้อยู่มันเป็นอันนี้มันเป็นน้ำผลไม้มันไม่ใช่มันไม่ใช่พวกกันเหล้าพวกยา นั่นแหละพี่น้องก็เลย ก็เลย มาบอก เอฟ ซี กับว่าอย่าอย่าเพิ่งดราม่านะเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนดราม่าทีเดียว เดี๋ยวสิ้นเดือนดราม่าทีเดียว อืม ออกไปเป็นนักร้องอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมบอกแค่ว่าใครจะออกให้บอกล่วงหน้าเพราะว่าสิ้นเดือนนี้แดนเซอร์ใหม่ผมจะเข้ามาสิบสองคน สิ้นเดือนนี้แดนเซอร์บอบบิ๊กพี่วันฟิเนียเข้ามาสิบสองคนซึ่ง หนึ่งในนั้นก็เป็นน้องของพี่วิทย์เออหนึ่งในนั้นก็เป็นน้องของพี่วิทย์ น้องพี่วิทย์ที่เป็นแดนเซอร์ชายของเรา เหมือนมาเป็นแทนความรู้สึกว่าเออ อย่างน้อยพี่วิทย์ก็ มีน้องมาทำงานที่นี่ เห็นน้องเห็นน้องอีหลาหน่อยน้องพี่วิทย์นี่ น้องอาจจะยังไม่เก่งมากแต่ว่าดูท่าทางแล้วน่าจะไปได้รุ่งน่าจะเป็นขวัญใจมหาชนได้ นะครับแดนเซอร์หญิงปีนี้แดนเซอร์เรามีสิบสองคน สิบสองคนแดนเซอร์ยิ่งแล้วแดนเซอร์ชายอีกหกคน รับแดนเซอร์รับแดนเซอร์ถ้าตอนนี้ออกยกเซตไม่รู้ว่าจะออกยกเซตไหมนะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะออกยกเซตบอ คันจะออกยกเซตไปเป็นนักร้องบางคนก็ไม่นักร้องนะพี่น้อง รับคนขับรถไหมอ๋อที่มีอยู่ก็จะเอาออกอยู่แล้วจ้า มันไม่มันไม่มีที่มันไม่ไม่มีเงินเดือนจ่ายแล้ว คนเยอะมากขึ้น บุคลากรเยอะมากขึ้นบริษัทเติบโตค่ายเติบโต เราจะไม่มีเวลามาจิกลิกจกหลอก เออเราจะไม่มีเวลามาจิกลิกจกหลอกในการ ในการที่จะ เขาเกิดมา เป่าซ้ำเป่าซาก ผมมักทำ ปัจจุบันปีนี้ในเวอร์ชันผมเนาะ ผมทำงานแบบความสบายใจมากกว่า เพราะว่า ผมสู้ไหม ใครพร้อมจะสู้ก็ก็สู้ใครไม่สู้ก็ ต้องแยกย้ายเพราะ เสาหลักคือคนนี้ถ้าเสาหลักสู้ คนอื่นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเสาหลักล้มล้มกันทั้ง อาคารถูกบ้าง ข่อยก็เลยว่า อ้าว ประชุมวันที่สี่นี้ประชุมใหญ่ทั้งบริษัท วันที่สี่นี้ประชุมใหญ่ทั้งบริษัทเลย ครับ มาหมดเลยนักดนตรีมาสิบสองคนแดนเซอร์สิบสองคนแดนเซอร์ชายอีกหกคน แผนกเสียบขนแผนกเครื่องเสียงเวทีฉากแสงสีเสียงมาเกือบปีนี้เราใช้คนประมาณสองร้อย บุคลากรประมาณสองร้อย ปีนี้เราใช้บุคลากรประมาณสองร้อยชีวิตในการขับเคลื่อนในแต่ละวัน เออ เอฟ ซี Sound พร้อมสู้เคียงข้างบอสเออ S O F S Sound โอเค คือผมหนักบอกเลยว่าอยู่กับเราเนี่ยสบายอยู่กับเราเนี่ยคือสบายใจสุดแล้วแต่ว่า เหนื่อยไหมเหนื่อยทำงานทุกที่มันเหนื่อยอยู่แล้วพี่ อืม ทำงานอันนี้อันนี้ไปทำหน้าใหม่มาเป็นไงบ้างปังไหม ตาก็ไม่รวยเพราะเราไปทำหน้ามาแบบเลิศๆที่ เค อาร์ เอ็ม โรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม อย่าเพิ่งพูด เค อาร์ เอ็ม เดี๋ยวมันจะลามไปถึงพี่โน้ตพี่พี่หมออีกเดี๋ยวค่อยว่าอีกอีก part หนึ่ง ข้างหลังลูกพับเลยคะ ข้างหลังอันลูกลูกอันนี้ อ่าทีเนี้ย ไว้วางใจได้เลยว่าการแสดงของเรายังคงคุณภาพเหมือนเดิม เก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องปกติ คอยคอยจะบอกไว้ก่อนด้วยว่าเก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องปกติ ทุกครั้งที่มีการออกเข้าบริษัทโตเกียวมิวสิกหรือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกในนามที่ เอฟ ซี รู้จักกันในโซเชียล ทุกครั้งที่มีการออกเข้า เป็นเรื่องปกติและจะมีการปรับเปลี่ยนพัฒนา เอฟ ซี จะตื่นเต้นตลอดเวลา ยิ่งปีนี้เราใช้บุคลากรเอาตรงนะคอนวอยสิบนักดนตรีสิบ นักร้องแดนเซอร์ประมาณสามสิบ เท่าไหร่แล้วสิบยี่สิบห้าสิบ แดนเซอร์อีกสิบสอง รถจอยอีกสิบ เวทีอีกสิบ เมื่อไหร่ อ่า ทีมไฟอีก แผนกเสียบช่างแต่งหน้า คนขับรถยังไม่รวมนั่นนี่ ไม่ถึงสองร้อยก็เกือบสองร้อยอยู่ร้อยกว่าประมาณนั้น ครับ เราจึงจำเป็นต้องใช้รถบัสปีนี้นะปีนี้เราใช้รถบัสในการขับเคลื่อน แดนเซอร์นักร้อง ครับ เราใช้รถบัสในการขับเคลื่อนปีนี้นะครับ เสียใจหนักมากไม่ได้ไปออดิชั่นกับแดนเซอร์บอส ถ้าผมมองแล้วว่าแดนเซอร์สิบสองคนไม่พอผมอาจจะรับเพิ่มอีกอยู่ ตอนนี้รอครูอยู่ ตอนนี้รอครูอยู่ รอครูชาติอยู่ครูชาติจะสรุปมา เราจะถามครูชาติอยู่พี่น้อง โชว์
โตเกียวดังเพราะแดนซ์หกสิบเปอร์เซ็นต์
โตเกียวดังเพราะแดนหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่หรอกไม่เกี่ยว โตเกียวดังเพราะอะไรคิดตัวเอง จะเปลี่ยนเป็นวงหมอลำหรอ อ๋อไม่ใช่ครับเป็นคอนเสิร์ตโตเกียวครับ เวทีรูปแบบใหม่ไหมคะใหม่ เวทีรูปแบบใหม่ ใหญ่กว่าเดิม อืม ศิลปินเรายังอยู่ครบเหมือนเดิม ถ้าสรุปแล้วถ้าสรุปแล้วถ้าเกิดสรุปชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ว่ามีการ ขับเคลื่อนยกย้าย ยกยกทีมหรือครึ่งทีม ผมจะได้แบบว่า เตรียมพร้อมหาแดนเซอร์ชายใหม่ ตอนนี้แดนเซอร์ชายที่ เต้นได้หน้าตาดีหุ่นเสียวถอดเสื้อได้ เตรียมตัวเลย พร้อมแล้วมาเลยหนึ่งสองสามพร้อมเปิดตัวกับเขาคนนี้ถอดเสื้อ one two three แต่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 เดินดังเด้อเดินดังเด้อเดินดังเด้อตึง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 
แดนเซอร์คนใหม่ครับสวัสดีครับ
เอ อน้องคนนี้ชื่ออะไรฮะ
น้องนัตตี้ครับ
น้องนาตี้อ่าวันนี้มีความสามารถอะไรบ้างนอกจากการเต้น
มีความว่านอกจากเต้นแล้วก็จะมีร้องเพลงช่วยนักร้องได้ครับร้องเป็นคอรัสให้บอสได้
โอเค ไป
กา
บอลหลอกบอลนี่ว่าลาใด
คอรัสก็คือ
ขอกราบขอบคุณ
คุณ
ไปมึงไปขับรถไป
เขาไม่ออกแล้วครับ
คุณไปขับรถเถอะไป ซึ่งปีนี้ก็น่าสนุกครับเพราะมีการปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนโยกย้ายเยอะ ผมอยากให้ เอฟ ซี มาฟังจากปากน้องๆจาก คำพูดน้องๆในการอธิบายว่าเออน้องๆจะไปไหนจะทำอะไร บางคนมี passion ในการใช้ชีวิตในรูปแบบต่างๆ ผมเคารพการตัดสินใจของทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วผลงานที่นี่คำว่าโตเกียวมิวสิกเป็นองค์ประกอบใหญ่หลักรวม ใครจะออกจะเข้าเป็นเรื่องปกติพี่น้องหนึ่งบริษัทหนึ่งองค์กรมันมีเรื่องราวที่ปกติอยู่แล้วที่จะคนเข้าออกออกเข้า แต่คำว่าเอาไปมา แต่คำว่าโตเกียวมิวสิก ถือไปข้างหลังเนี่ยกว่าจะเป็นโตเกียวมิวสิกได้ ทั้งโซทั้งเก่ามาก่อนหน้านี้ตอนนี้โลโก้เราก็เปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วไม่ใช่หรอตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัวทองเนาะเดี๋ยวจะได้อัปเดตโลโก้ของบริษัทด้วย
ครับผม
เขาไม่บอก
ใช่ พี่นิกกี้ทำนั่นแหละพี่นิกกี้
เห็นด้วย
โลโก้ใหม่เราอยู่ไหน
มี example ไหมครับ
เอามาให้โชว์หน่อยเอามาเอาไปดูหน่อย
เอามา examples
Example มีเราไปผมหน่อย
โอ้ยเป็นงานกับพี่เจพม่า
มีแต่ผู้สด
ของใหม่อยู่นี่นะครับอันนี้ของเก่า กินลง
อันนี้อันนี้เป็นรูปแบบใหม่ที่เรากำลังจะ present แต่ว่ามันจะมีมันจะมีความมันจะมีเส้นแดงมันจะหายนะให้ให้ดูอันเก่าก่อน อันเก่ามันจะมีเส้นแดงมันจะมีคำว่าไลฟ์มันจะมี ฝีไม้ลายมือเจ้าเก่าที่ทำไว้อยู่แต่ตัวใหม่ที่เรากำลังออกมาคือจะเป็น lean clean มากขึ้น
โตเกียวดังเพราะลำโพงค่ะ
นี่
จบ
เป็น clean เป็น lean มากขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็น clean เป็น lean มากขึ้น แต่มั่นใจเลยปีนี้นะครับปีนี้ยังไงก็ปังเพราะว่าเจ้าภาพจองมาแล้วปีนี้